การกลับมาที่พรรคเพื่อไทยคราวนี้ของคุณสมศักดิ์เนี่ยไม่ได้ดูแค่สุโขทัยแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือคุณสมศักดิ์เนี่ยดูเนี่ยหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ที่พรรคเพื่อไทยก็พยายามเจาะอยู่เนี่ยในตอนนี้อยากจะให้มีสสได้สักคนหนึ่งแล้วคุณหมอชลน่านเนี่ยในการแถลงข่าวครั้งนี้เปรียบเทียบคุณสมศักดิ์นะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเล่นฟุตบอลคุณสมศักดิ์เป็นตำแหน่งลิเบโร่คือเล่นได้ทั้งสนามคือหมายถึงตัวรับอิสระที่จะเป็นตัวเริ่มในการเซตเกมใช่ไหมฮะรวมถึงรวมถึงมีส่วนร่วมกับเกมแดนกลางเกมรุกได้ด้วยถือเป็นการเคลื่อนที่อิสระดังนั้นคุณสมศักดิ์เนี่ยจะไปดูแลบางจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคใต้ที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ใหม่ที่เพื่อไทยไม่เคยมีสสมาก่อนนะฮะทีนี้ในการวิเคราะห์ของขุนน้ำหมึกในคอลัมน์ท่องยุทธภพก็บอกว่าเป็นไปตามความคาดหมายครับที่คุณสมศักดิ์เนี่ยจะได้มอบหมายให้ดูแลพื้นที่ปักษ์ใต้หลังจากคุณอุ๊งอิ๊งนำทีมครอบครัวเพื่อไทยไปเปิดเวทีปราศัยมาแล้วสามจังหวัดคุณหมอชลน่านเองเคยให้สัมภาษณ์นะฮะว่ามั่นใจว่าเพื่อไทยจะปักธงสสภาคใต้ได้ถ้าเกิดได้สสเขตหนึ่งเนี่ยถือว่าชนะทั้งภาคพอคุณสมศักดิ์มาช่วยดูแลบางพื้นที่ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้คุณหมอชลน่านก็เลยคาดเลยนะฮะว่าน่าจะได้สสไม่น้อยกว่า
อืม
ห้าถึงสิบ ที่นั่งก่อนหน้านั้นเพื่อไทยใครเป็นคนดูภาคใต้คุณหมอชลน่านเนี่ยรับผิดชอบภาคใต้ทั้งหมดครับจนกระทั่งปีที่แล้วคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลอดีตสสแพร่ได้มาเคลื่อนไหวจัดตั้งกลุ่มสงขลามหานคร จัดเตรียมผู้สมัครสสสงขลาแต่ภายหลังคุณวรวัฒน์ได้ถอนตัวออกไปในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ได้ยกคณะล่องใต้เปิดเวทีปราศัยมาละสามจังหวัดของภาคใต้ก็คือนครศรีธรรมราชภูเก็ตแล้วก็พังงาครับ
ทีนี้มาที่ตัวคุณสมศักดิ์นะคะที่ก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบางสำนัก บอกว่าพื้นที่ภาคใต้ของเพื่อไทย มองว่ามีโอกาสได้สสเขตมากกว่าหนึ่งเขต แล้วดูเหมือนว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยจะเล็งเป้าหมายไว้ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้ายังจำกันได้ช่วงวันที่ สองถึงสี่ มีนาคม คุณสมศักดิ์ในวันที่สวมหัวโขนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไปตรวจราชการภาคใต้ สี่ จังหวัด ก็คือนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงและสงขลาตอนนั้นคุณสมศักดิ์ได้นัดพบกับแกนนำสมาคมกีฬาชนโค พูดถึงการยกระดับกีฬาชนโคสู่สากล และโยงเข้าสู่โครงการโคล้านตัว การเคลื่อนไหวในพื้นที่ภาคใต้ของคุณสมศักดิ์เนี่ยก็ไม่ต่างจากการชิมลาง เหมือนกับการหาเสียงล่วงหน้า และทำการบ้านรายงานคนแดนไกลให้รู้ค่ะว่า สนามเลือกตั้งปักใต้พรรคเพื่อไทยมีเครื่องมือที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนใต้ได้ปลายปีที่แล้วคุณสมศักดิ์ยังเป็นประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐ ก็เคยลงมาเคลื่อนไหวร่วมกับอดีตสสใต้หลายจังหวัดทำให้คุณสมศักดิ์เองก็มองเห็นช่องทางเจาะพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ นับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมีสสใต้เพียงคนเดียว ก็คือคุณกฤษศรีฟ้าที่เป็นอดีตสสพังงา ก็ต้องรอดูกันค่ะว่าหลัง สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เพื่อไทยจะได้สสเขตกี่คน หรืออาจจะไม่ได้เลยสักคนก็ต้องจับตาดูนะคะ
โดยเฉพาะบทบาทของคุณสมศักดิ์เทพสุทินคราวนี้ที่มาอยู่กับเพื่อไทยนะครับ